เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black t o วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest Server Japan นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์สบายๆง่ายๆ อย่างการที่ผม จะเอาด้วง อาชูราโหมด SSR บวกตัวแรกของ ID เซิร์ฟญี่ปุ่น ไปตบคนที่อยู่ใน ไอ้ rank กันนะครับผม ตอนนี้ผม skill ติดตัว SSR ก็ยังไม่เปิดนะ เพราะว่าผมไม่มีหินลูกแก้วเลย รวม up level ให้มันก่อน ไป เราไปลุยกันเลยแล้วเราจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนนะ นี่เรามาดูอันดับกันก่อน อันดับที่1ตอนนี้ก็จะเป็นคุณ เลออนนะเลออนนี่เขามี SSR บวกเหมือนกันด้วยมาดูว่าเราจะไปถึงไหน เรามาเจออันดับที่110กันก่อนเลย นี่เดี๋ยวเราเปิด cutscene แล้ว
僕塾あるから帰っていいかな。
นี่เปิดได้ต่อจักรพรรดิเด็กต่อย โลแกนโอลมานไปปุ๊บปุ๊บยังไงครับ ดวงไปต่อยฟรีๆ อาซึมากิลุกขึ้นมา
消えて。
ฟูยุไคใส่ไป ต้มเรียบร้อยครับหายหมด พลังเรา96,000นะเอ้ยถูกแล้ว96,000มาต่อไปเลย อ๋อเรา ลืมจัดทีมนะเดี๋ยวเราค่อยจัดทีมใหม่นะ ราชาใต้ดินอัลติเมทมาฟันแถวหน้าไปหนึ่งที
僕塾あるから帰っていいかな。
จักรพรรดิเด็กเรารัวแขนโอลมานไป โอเค อาชูล่าโหมดจังหวะนี้ต่อยใส่ด็อกเตอร์จริงนะ ไป200,000 damage นะ แล้วก็ต่อด้วยโอ้ซัดเสร็จแล้วเราไป อาชูล่าโหมดอีกรอบนึงซัดใส่ตัวละครอย่างหน้ากากหวานจนนอนลงไปเรียบร้อย อาซึมากิตีธรรมดาใส่โจเซฟ ราชาใต้ดิน ulti มาจังหวะนี้ เรียบร้อยเก็บละโจเซฟไปแล้ว เอาเป็นตัวละครอย่างคอมโบอินฟินิตี้
ゴーストタウンの化け物。い い響きじゃんか。
ultimate skill ไปเรียบร้อย ราชาใต้ดินหันมาสวนไปหนึ่งทีบิสคิงเราคนไปหนึ่งทียังไง เจนอตลัวแขนใส่วาชูล่าคาบูโตะไป อาชูล่า ultimate skill ใส่เจนอตเรียบร้อยต้มเรียบร้อย แตกกันเลยทีเดียวเชียว จัสติกพาใส่ราชาใต้ดินราชาใต้ดินมา หมดแถวหน้าไปเรียบร้อย 17,000 damage เอื้อโดนสะท้อนไป
僕塾あるから帰っていいかな。
จักรพรรดิเด็กโลแขนอลมาไป ต่อด้วยอาชูล่าโมซัดใส่โมเมนไรเดอร์ เรียบร้อยติดย่อท้อไป ทัสึมากิตีธรรมดาไปจังหวะนี้ โอเคราชาใต้ดินหวดไปฟรีๆราชาใต้ดินเขาหวดกลับมาบิทคิงขวดเข้าไปทีนึงแล้วก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่เราเปลี่ยนทีมก่อน เราต้องใส่ นี้ เราก็ใส่โมเมนไรเดอร์ ในทีมผมก็จะประมาณนี้นะนี่ทีมเต็ม มาตอนดับที่66พลังอยู่ที่ 95,000 นะ โหทีมของเขาก็คล้ายๆกับเราจะติดค้าใส่ ทางด้านทัตสึมากินะแล้วก็จะติดค้าใส่ฟู
不愉快
ยุไคของเราไปก่อนเลยจังหวะนี้
消えて。
ฟาดไปเป็นที่ร้อย เรียบร้อย 220,000 damage สะท้อนมาเอื้อ
僕塾あるから帰っていいかな。
ฟูบุกิแล้วแตกเลยทุกคน เรียบร้อยลวกแขนใส่ไปยังไงจังหวะนี้เอื้ออาชูร่าโหมดอาชูร่าโหมดใส่ลวกคาบูโตะไป เรียบร้อยอาชูร่าโหมดไม่ตายนะ เรียบร้อย เอื้อ ยังไง อาชูร่าโหมดใส่โซนิกไปจังหวะนี้ เรียบร้อยโซนิกนอน อาชูร่าโหมดใส่อันนี้เรา เอื้อ แตก เรานี่แหละแตก
僕塾あるから帰っていいかな。
จักรพรรดิเด็กโลแกนอลมานไปจังหวะนี้ตายไหม โอเคไม่ตายแต่ติดสตันเอือโดนสะท้อนมาโห
僕塾あるから帰っていいかな。
โลแกนอลมานไปอีกทีเรียบร้อยโอ้ เกือบแพ้ทุกคนโอ้โหดวงเราโดนสะท้อนตายโคตรไข่ขี้หน้าเลย มาเจอพลังอย่าง 43,000 ด้วยตะกี้เจอตึงเกินไปละ จัสติคลาสมาใส่ ทัตสึมากิขว้างหินเรียบร้อยยังไง โอเคเก็บไปหมดฟิลเลยนะ มาต่ออันดับที่30พลังอยู่ที่ 59,000 นะทุกคน จังหวะนี้จัสติคลาสใส่ทัตสึมากิฟูยุไคไป ยังไงบุ้ม โอเคเหลือตัวละครอย่าง
僕塾あるから帰っていいかな。
ซูเปอร์ดักชายไป จักรพรรดิเด็กลัวแขนโอลมานใส่ไปจังหวะนี้โอเคนอนเรียบเป็นที่เรียบร้อย โอเคแล้วเราไปต่อที่อันดับที่21นะเราอาจจะขึ้นอันดับที่1ได้เลยหรือเปล่าวันนี้ จัสติคลาสใส่ทัตสึมากิฟูยุไคใส่ไปเรียบร้อยเลยจังหวะนี้ เรียบร้อยนอนหมดสนามตึงๆไป ต่อโดยอันดับที่6พลังอยู่ที่ 92,000 นะทุกคน แต่จังหวะนี้ยังไงมีอาชูล่าคาบูโตเหมือนกัน จัสติสคาใส่ทัตสึมากิ เอาอาชูล่าโหมดใส่มูเมนไรเดอร์เราก่อนเลยยังโหด โอเคติดไม่ย่อท้อไป
不愉快
ฟูยุไคเป็นที่เรียบร้อยยังไง
消えて。
ปั๊ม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  damage อันรุนแรงโดนสะท้อนกลับมาตายหมดโอ้ ดวงอาชูล่าโหมด มาซัดใส่ทัตสึมากิของเราแน่นอนนอนนอนไหม
僕塾あるから帰っていいかな。
ไม่นอน จักรพรรดิเด็กลัวแขนโอลมาใส่แถวหน้าไปจังหวะนี้ อาชูล่าโหมดบอกไม่ยอมเดี๋ยวไปหวดใส่จักรพรรดิเด็กถอยก็แล้วกันเรียบร้อยจักรพรรดิเด็กนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดวงเราหวดธรรมดาไป ลูกเตะบอลลอดมาจังหวะนี้ ใส่ทัตสึมากิทัตสึมากินอนเท้งเต้งกันเลยทีเดียวเชียว ต่อด้วยอาชูล่าคาบูโตะ ultimate skill ใส่โบลอสไปจังหวะนี้ นอนเป็นที่เรียบร้อย ขึ้นมาอันดับ 6 จนได้นะเรา ต่อด้วยอันดับที่ 1 พลังอยู่ที่ 75,000 ยังไง เราจะชนะหรือเปล่ามาดูกันดีฝ่า อาชูล่าโหมดซัดใส่ครับมูเมนไรเดอร์เราเป็นที่เรียบร้อย หวด ติดไม่ย่อท้อเลยจังหวะนี้จัสติคลาสใส่ทางด้านทัตสึมากิ อาชูล่าโหมดไล่โจมตีจังหวะนี้นอนเป็นที่เรียบร้อยมูเมนไรเดอร์
不愉快消えて。
ฟูยุไคใส่ไปจังหวะนี้ ยังไงฟูยุไคนอนหมดสนามแล้วอาชูล่าโหมดมาหวดคือจังหวะนี้ยังไงต่อ โอเคนอนเหมือนกัน
僕塾あるから帰っていいかな。
รัวแขนโอละหมาจังหวะนี้ยังไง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  โอเค แตกเหมือนกันดวงเราไปหวดธรรมดา อากาศสะท้อน อาชูล่าโหมดยังไงจังหวะนี้ โอเค อาชูล่าโหมดจังหวะนี้ ก็กลายเป็นว่าฝ่ายเราแตกนะทุกคน <laughs> อ้าว เสมอ ไม่ได้แตกนะเสมอ แต่เราปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน่อยก็แล้วกัน ทีมเราก็พอสู้ได้อยู่นะอยู่ที่การจัดวางตัวละคร อาชูล่าโหมดของเขาเปิดมาจังหวะนี้หมัดล้างตามันจะเป็นยังไง โอเคหมัดล้างตาติดคลาสใส่ทัตสึมากิ อาชูล่าโหมดทัตสึมากิเอ้ยใส่มูเมนไรเดอร์มูเมนไรเดอร์นอนเป็นที่เรียบร้อย
不愉快
ฟูยุไคจังหวะนี้หวดคืนไปยังไง
消えて。
โอเคเก็บหมดบอร์ดตามเคยอาชูล่าโหมด อาชุมาหมดไล่ซัดมาที่เดิมทัตสึมากินอนเป็นที่เรียบร้อย
僕塾あるから帰っていいかな。
จัดกับภาพเด็กมารัวแขนโอลมาจังหวะนี้ยังไง โอเคติดสตันนะ นี่เราก็ให้ด้วงเราไปซัดฟรีๆเราชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นมาอันดับหนึ่งจนได้ว้าว เรามายืนอันดับหนึ่งตึงๆกันเลยดีกว่า เพียงแค่เราจัดด้วงเอาไว้อยู่ข้างหลังเราก็สามารถฟุกมาชนะเขาได้นะ ซึ่งด้วงอะบอกเลยว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้มันยังไม่ถึก <laughs> มันยังไม่ถึกเว้ยทุกคน แม่งโคตรบางเลยเห็นไหมแค่รัวแขนเอาแล้วไอ้แค่โดนโจมตีธรรมดาแม่งยังตายอ่ะโอ้โห ถ้าเทียบกับเซิร์ฟไทยแล้วเซิร์ฟไทยแม่งยังดูถึกกว่าไอ้ เอ้ยโอเค เราก็แลกของว่าตอนนี้ก็ยืนหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่ยืนหนึ่งตึงๆไป ใครได้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันได้นะเซิร์ฟที่140นะ แล้วกดไลค์ผมนิดนึงกดไลค์เล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ได้อะไรหรอกมันกดเพื่อความสนุกไปงั้นนะ รูปร่างก็ได้เพิ่งได้ซัตสึมากิไอ้ฟูบุกิมา เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้าเนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ